รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะพี่เป็นเซ็ตสองชิ้นได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงแบบนี้เลยค่ะพี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟนะเซ็ตผ้ายืดวูลเวฟผ้าจะมีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวค่ะซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยรุ่นนี้สวยมากๆค่ะพี่ ตัวเสื้อค่ะพี่ด้านหน้านะคะพี่จะเป็นลูกไม้แบบนี้นะพี่แต่งลูกไม้ให้อย่างดีนะคะพี่ตัวเสื้อแต่งลูกไม้ให้อย่างดีนะและมีซับในให้อย่างดีพี่ดูชายเสื้อสวยมากๆค่ะงานเป็นคอวีแบบนี้นะคะพี่แขนใหญ่ใส่สบายงานของสาวอวบนะพี่ไม่ต้องกลัวเลยตัวเสื้อผ้าดีมากๆค่ะพี่เดี๋ยวเอาตัวเสื้อให้ดูก่อนนะ ด้านหลังนะคะพี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟแบบนี้นะคะพี่เนื้อผ้านะพี่หนานุ่มใส่สบายตัวข้างหลังจะไม่มีซับในผ้าดีมากๆใส่ได้ยาวๆเนื้อผ้าไม่ย้วยตัวนี้ซักไม่ต้องรีดนะ ตัวเสื้อค่ะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวที่ยี่สิบเก้านิ้วตัวเสื้อสวยมากๆนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปเลยใส่สวยนะคะพี่ตัวเสื้อว่าสวยแล้วพี่ดูตัวกางเกงนะตัวกางเกงค่ะพี่เป็น free size นะพี่ทรงกางเกงคือสวยมากใส่ได้จริงนะพี่ มีกระเป๋าทั้งสองข้างกระเป๋าลึกนะคะพี่ใช้งานได้จริงค่ะตัวกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองค่ะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วนะพี่สะโพกนะคะพี่ ห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายเลยค่ะพี่เซ็ตสวยๆแบบนี้นะพี่ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงแบบนี้นะผ้ายืดวูลเวฟพี่ต้องเคยใส่ผ้าตัวนี้ผ้าดีมากผ้าคือแบบใส่ได้ยาวๆเลยจนกว่าพี่จะเบื่อเซ็ตสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ให้พี่พิเศษจริงๆลูกค้าไม่ได้ราคานี้แน่นอนมั่นใจได้เลยสองเก้าเก้าเท่านั้นพี่แค่ลูกแค่เสื้อลูกไม้ก็คือคุ้มมากๆนะทั้งเซ็ตเลยที่ใส่ได้จริงสองเก้าเก้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะพี่สีค่ะพี่อาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะอยู่ที่แสงแล้วอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจค่ะพี่สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีกรมนะเซ็ตสีกรมค่ะพี่เซตนี้ค่ะพี่จะเป็นสี ส้มชานะพี่จะเป็นสีชานะขอเรียกเซตสีชานะคะพี่งานป้ายอย่างดีนะพี่บอกเลยคุ้มมากเซตสองเก้าเก้าค่ะพี่ เซตนี้นะคะพี่ถ้ารับพิมพ์เซตเขียวขี้ม้าค่ะพี่ เซตนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับพิมพ์สีน้ำตาลค่ะพี่ถ้าพี่รับพิมพ์สีน้ำตาลทองนะคะพี่เซตน้ำตาลทองนะ เซตนี้ค่ะพี่จะเป็นสี ส้มชานะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีชานะไอ้ส้มอิฐนะพี่เซตนี้ถ้าพี่รับพิมพ์สีส้มอิฐนะคะพี่ให้แค่สองเก้าเก้าค่ะพี่และเซตสุดท้ายพี่ ขายดีตลอดกาลนะพี่เซตสีดำค่ะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงสวยๆแบบนี้ให้พี่แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นนะคะพี่เป็นเซตนะพี่ สองเก้าเก้าพี่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงค่ะพี่ค่าส่งนะคะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มเซตสวยๆแบบนี้ให้พี่แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นนะคะเดี๋ยวจะไล่สีกลับไปค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีดำนะ เซตสีดำค่ะพี่ใส่ได้จริงทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะเซตนี้นะคะพี่ จะเป็นเซตสี ส้มอิฐนะคะพี่ส้มอิฐพี่จะได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะเซตนี้นะคะพี่น้ำตาลทองค่ะสวยมากๆนะเซตเขียวขี้ม้านะคะพี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆลูกค้าเซตสีชานะคะตัวนี้จะเป็นสีชานะและเซตนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมนะคะพี่ให้พี่แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นงานสวยมากๆพี่แค่เสื้อพี่ก็คุ้มมากๆ